มึงจะเบะทำไมเนี่ยมึงจะเบะทำไมเนี่ย
จะดูว่าจะขอโทษไหม อะไรนะครับลุง
มึงจะเบะทำไม
เออไม่ได้เบรกครับลุง
อย่าเบะ อ่าเราต่อ
แล้วแล้วแล้วมันก็แบบไม่ได้ขอโทษครับลุงแบบมันไม่สนใจอะไรเลยมันก็นายก็เลยขับมาดักมันที่กาลาดกลาง
เออ
ได้ไหมลุงลุงจะคุยด้วยค่อย โอเคโอเค อยู่ยังอยู่
ไหนวะ ไหนจูนคนไหนครับ
อ๋อนี่นี่นี่เอาคนนี้เอาคนนี้
ครับถามไว้ก่อนครับลุง
ห้าแสน
เท่าไหร่ครับ
ห้าแสนใช่ใช่
ห้าแสนใช่ไหมได้ครับเดี๋ยวผมไปเอากล่องกับรถ
โอเคโอเค ขี้โวมันขายยากขายสักสี่สิบแล้วกันนะเฮีย สี่สิบ
ขอ ขอ
สี่สิบเอ็มเดิมๆ
ลุงไปธนาคารป่ะครับลุง
เดี๋ยวเราเนี่ยจะ
กี่โมง
เนี่ยจะจะได้รับลุง
เริ่มแล้วครับสี่สิบอีกสิบนาทีครับใกล้ละ
ไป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 
สิบนาทีครับ
เดี๋ยวรอไนท์ก่อนไหมครับ จะมา
เดี๋ยวค่อยมานี่ก็ได้ไปธนาคารก่อน
เอาของกัน ฮ่า เที่ยอะไรด่าไอ้เฮียตุ๊ตู่คือเฮียอะไรวะงงวะ เที่ยแบบตุ๊ตู่อะเหรอ เออเพิ่งเคยเห็นไอ้เฮียไนท์ฟิลขาดนะไอ้สัตว์ ไอ้เฮียนี้ต้องไปทำเฮียอะไรไนท์สักอย่างหนึ่งแน่นอนเลย มันกวนตีนยังไงให้ไอ้นี่วะไอ้เหี้ย กวนตีนยังไงให้ไนท์ฟิลขาดวะสัตว์
เรื่องนี้แน่นเนี่ยเนี่ย ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับลุง
เล่ามาดิ เล่ามาดิ
คือตอนแรกใช่ไหมครับลุงนายขับรถมาแล้วมันชนนายใช่ไหมครับลุงแบบมันไม่ขอโทษแล้วมันก็ขับไปเลยนะก็ขับตามมันไปที่โรงพยาบาล
อ่า
จอดอยู่กับมันข้างๆแล้วก็ลงไป
มึงจะเบะทำไมเนี่ยมึงจะเบะทำไมเนี่ย
จะดูว่าจะขอโทษไหม อะไรนะครับลุง
มึงจะเบะทำไม
เออไม่ได้เบรกครับลุง
อย่าเบะ อ่าเราต่อ
แล้วแล้วแล้วมันก็แบบไม่ได้ขอโทษครับลุงแบบมันไม่สนใจอะไรเลยมันก็นายก็เลยขับมาดักมันที่กาลาดกลางแล้วก็ถามมันว่าเอออันนี้น้องชนนายนะทำไมทำไมไม่ขอโทษเลยเหรอมันก็บอกผมผมโดนชนมามาเหมือนกันครับพี่ผมผมจะไปเอาของซ่อมครับพี่แบบเลยไม่ได้ขอโทษครับพี่ผมโดนชนมาเหมือนกันผมไม่ได้คำขอโทษจากเขาเหมือนกันครับพี่ประมาณเนี้ยครับลุง
เออ อ่า อ่า เออ อ่าอ่า
แล้วก็มีปากเสียงกันครับลุงมันก็กวนตีนายอ่ะนายเลยฆ่ามันปั๊บ
อ่า
แล้วพอ นายก็มาดักมันที่กาลาดกลางต่อมันกลับมา มันมาเจอนายมันบอกว่าพี่พี่ทำผมสลบอ่ะเอาค่าชดใช้มาดีพี่นายก็บอกว่าอยากได้มาล้วงเอาครับประมาณเนี้ยครับลุงแล้วก็
อ่า
ทะเลาะกันไปช่วงหนึ่งแล้วก็นายก็ข้ามมาอีกรอบนึงแล้วก็ วนไปที่โรงพยาบาลอีกรอบนึง
อ่า
แล้วนายก็ทะเลาะกับมันหน้าโรงพยาบาลอะครับลุง
อ่าแล้วแล้วแล้วมึงจะทำอะไรกับมันเนี่ยมึงขังไว้บนบนบ้านเนี่ย
แล้ว ก็จะจะแบบอย่างนี้เรื่อยๆครับลุงจนแบบไม่นั่นอ่ะ มันแบบมันไม่ยอมเลยครับลุงขนาดพี่อาเธอร์มามันยังแบบกวนตีนพี่อาเธอร์เลยครับลุง
อ๋อเหรออ่าโอเคโอเคงั้นมึงก็เคลียร์กันเอาเองนะ
ใช่ นะครับ
ไปไปธนาคาร let's go
ไอ้ไนท์ฟิลขาดอะลุงไอ้ไนท์ถึงก็ฟิลขาดผมนอนนอนอยู่แม่งตะโกนด่าโอ้โหยับเลย
เออ
พี่โจพี่
เลยเอาเลย
เล็กโจพี่มาพี่ ผมขับคันนี้แล้วมันแรงเลยเด้
ธนาคารไหนอ่ะอยู่ธนาเราธนาคารไหนอ่ะ
ธนาคารหน้าบ้านหน้าบ้านเราครับ
โอเคโอเคโอเคไปไป เรียกทุกคนรวมไปเลย รถเชี่ยอะไรแรงกันอ๋อรถกูจะพังไอสัตว์